สวัสดีครับ เครื่องตัดหญ้าฮอนด้าพร้อมชุดนะครับ ตัวนี้จะทำการจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ให้คุณอะไรเนี่ย นิชิวดีพัฒศรีนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เก็บเงินปลายทาง 4,950 บาท ชุดนี้จะแถมใบมีดสายสะพายประแจให้พร้อมใช้นะฮะ พร้อมรับประกันนะครับ ลูกค้า จริงๆแล้วลูกค้าอยู่ต่างประเทศนะครับ แต่ส่งให้พี่สาวจังหวัดขอนแก่นเป็นผู้รับนะครับ เนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นก้านแท้ UMK นะครับ เนี่ย Made in Thailand เลยนะฮะจะปั๊ม ตัวนี้จะปั๊มเลขข้างเครื่องไว้นะครับ ตัวแท้ ตามนี้นะครับ จะปั๊มตัวนูนพร้อมรับประกัน 3 เดือน ก่อนการจัดส่ง ผมจะทำคลิปให้ดูนะครับ เปิดสวิตช์เปิด ย้ำน้ำมันดึงโช้คสตาร์ทได้เลยนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เดินเบาได้ดีเลยนะครับ ไม่มีควันเลยฮะตัวนี้ทำการมือสองของเราจะทำการยกเครื่อง